สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ ทุกท่านค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกท่านวัน วันเสาร์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยะ ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดว่า เอฟ ซี จะตามต่อหรือไม่นะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง ใจให้เด่นอยู่ที่ แปด และ เจ็ด มา เก้า สอง แปด สาม เจ็ด พี่น้องค่ะวันนี้เสียดายมากนะคะทุกคนตัวเด่นมาทั้งสองตัวเลยจะจับคู่หลุดหมดนะคะทุกคน ทั้ง สอง แปด แปด สอง ทั้ง สาม เจ็ด เจ็ด สาม พี่น้องค่ะฮอดว่าสิบ่ได้เนาะค่ะ ว่าสิบ่เข้าพี่น้องเลขเด่นประจำวัน หก กับ หนึ่ง คือหลุดหมดเลยนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ทุกท่านคะ เอาถ้ามักกลับไปรุ่นต่อวันที่ ยี่สิบสาม พี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักพี่น้องก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเด้อจ้า สถิติมีเข่าแล้วก็มีหลุดน้ำพี่น้องบ่ได้เข่าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ตัวเดิมพี่น้องได้ แปด และ เจ็ด นะคะทุกคน สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันค่ะทุกท่านมีเข่ามีหลุดทุกมือพี่น้อง ถ้าบ่มักพี่น้องจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ มาดูค่ะ แปด นะคะทุกท่านค่ะ แปด เก้า แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สอง เจ็ด หก ค่ะทุกคน ประมาณนี้พี่น้อง คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ด แปด แปด เจ็ด คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะ มือนี้พี่น้องมัก สอง แปด แปด สอง ค่ะ เอามักตุกเก้าพี่น้องมักตุกกลับเด้อพี่น้องขาแล้วแต่มักเด้อพี่น้องขั้นไผบ่มักก็เลือกเอานะคะ พี่น้องขา ย่านมาอยู่พี่น้องขากะ จักว่าสิมาหรือจักสิหลุดดอกพี่น้องใจก็ไปมักตุกเก้าอีกนะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันนะคะ อยู่ที่เลข เจ็ดและสองเบิ้ลประจำวันคือเจ็ด เจ็ดและสอง สองนะคะ ทุกคน เจ็ดกับสองนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคๆมันๆ สุผู้สุคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ